พันหกโหเกือบจะพันเจ็ดแล้วเว้ย ไปครับมา ไปครับ ไปครับลีลาครับ กินเบี้ยกินเบี้ยกินเบี้ย กินเรือกินเรือกินเรือ ทีมครับผมเดี๋ยวเขาจะต้องชักเม็ดไปเสียบมาผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากินตัดโคนไปเลยนะครับประมาณนี้ โอ้โหเขาไปกินตัดตัวล่างว่ะเฮ้ย ไงล่ะครับอ่าดันครับดันครับอยากกินก็กินมาครับ ดันครับไม่ทันแล้วพี่ตั้งป้อมแล้ว นะไปครับผูกติดหนึบดับไปเลย โคนขึ้นไปครับปล่อยม้าตายเลยครับ ปล่อยม้าตายเลยม้าบีบคอเราเวอร์ชั่นใหม่ครับบีบคอด้านขวา ไปครับไปครับ อืม ไปครับเขาอาจจะกินก็ได้นะ โอ้ไม่กินนี่หว่าดันครับดันครับ เธอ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 จะทำอะไรของ จะทำอะไรของเจ้าเนี่ย <laughs> ไม่มีใครกล้าแตะต้องม้าเรานะครับ ทีม เขาต้องแยงมาแล้วแหละผมว่า ไม่แยงไม่แยงกินครับ แทงครับผม แทงครับเรามันชั่วร้ายอยู่แล้วแทงอย่างเดียว แทงให้กระเด็นให้หมด <laughs> กินไหม ยังครับยังไม่กิน โดดครับ มาไปกันใหญ่แล้ว ชึบชึบชึบ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับพี่ครับไม่กินผมเหรอ เขาไม่กินอาดานขึ้นไปครับ เดี๋ยวรอจังหวะเผลอ ไปครับ จ่อไว้จ่อไว้ ดันครับ กินเป่ากินเป่า โคนกินเป่าโคนแม่งไม่กินอ่ะไปผูครับ ไม่กินเหรอไม่กินไม่กินก็ผูเอ้า โอ้ แยงเข้าไป ชึบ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  อ่ะกินเลยครับผมตัวที่หนึ่ง ดูซิว่าเขาเอาเบี้ยตัวไหนกิน <laughs> เอาไปเอาเบี้ยตัวนั้นกิน ไปครับ ซิกแซกดิกแดก ไปครับผม ชึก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  อ่าหมาโดดมาแล้วเว้ย แทงเข้าไป นี่ครับ เขาอาจจะกินเม็ดเราเลยก็ได้นะท่านผู้ชม นั่นไงว่าละกินเม็ดจริงด้วย กินเข้าไปครับ อืม ชึบชึบชึบ ดันตัวนั้น ดันตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมกินตัวนั้นชึบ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  ลุกหนึ่งทีลุกสองทีไม่ทันเว้ย อ่าฮะ เย่แหละ ปะชักลงมาก่อน ตึงตึงเขาเอาไอตัวเรือลงมากดได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอามาขึ้นไป ปึ้ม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  โอ้กินครับผม อืม ไปครับมาโดด อืมอืม ม้าโดดมาป้องกันเหรอ โอ้ ติดโคนว่ะ อ่ะไปครับผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อนครับ โดดม้ามากินตัวนั้นน่ะ พึบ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  อือฮึ ถ้าเรากินไปเลยเกิดอะไรขึ้นเน่นนะ อ่ะปลาผูกไว้ก่อนครับ ชึดชึดชึดเดี๋ยวเขาน่าจะแยงตัวนี้มานะอ่ะไปเรามาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรากินก่อนนะผม โอ้สองตัว สองตัวเหรอ กินชึบกินชึบ อ่ะโยกมาตรงนี้นิดนึง ทำอะไรวะ โอ้ตัวนั้นมาเว้ยเฮ้ย กินชึบ ปึ๊บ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  หนึ่งตัวสองตัว อ่าลูกก่อนหนึ่งที ไปไหนครับ โอเคอ่าชักเหมือนเดิมชักเหมือนเดิม เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงครับให้คนน่าเอาละได้เวลาแล้วไปครับโดดครับ ได้เวลาครับโดดครับ รอจังหวะครับ ชึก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  อ่า จะไปกินเบี้ยตัวนูนไว้เฮ้ย พัมพัมพัม ทิมไปเลยดีกว่าเปรี้ยวจี๊ด ทิมลุกไปเลยครับ ไปครับลุกเข้าไป อาจจะตายได้เลยนะครับ เปิดลุกครับผม ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ น่าจะต้องเอาโคนปิดผมเดา เอาล่ะมารวมร่างกันครับ รวมร่างกันดีกว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ พี่ให้ผมเอาม้ากินเหรอครับม้าผมกินเรือนะ ลุกเข้าไปครับ กินลุกเข้าไปครับ ม้าผมจับเรืออยู่นะ เสร็จเลย